คือน้าผมเนี่ยเขา มาแนะนำผมว่า อยากทำพริกหวานไหมผมก็ว่าเอ๊ะพริกหวานเป็นยังไงเขาบอกพริกหวานก็ เป็นพริกที่เมื่อก่อนเขา ทำกันอยู่ที่แถว ภาคกลางแต่ว่าตอนนี้คือขยายขึ้นมาทาง ภาคเหนือให้มันเป็น ผักเมืองหนาวแล้วก็น่าสนใจน่าสนใจดีผมอยากทำเขาบอกถ้าทำก็เดี๋ยวเขาลงทุนให้ ผมก็เลยทำก็ทำผมก็เลย ลงทุนส่วนตัวไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เขา ลงทุนให้ผมอีกครึ่งหนึ่ง ผมลงทุนไปเนี่ยใช้งบอยู่ที่ประมาณสองแสนมาจ้างเขาตัดไม้ไผ่ตัดเสา สร้างโรงเรือนซื้อท่อน้ำวางจากแหล่งน้ำสะอาด ต่อน้ำคนเดียวที่หัวน้ำเนี่ยครับผม
อืมเพราะว่าการปลูกพริกเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำที่สะอาดว่างั้น
ครับผม
ไปสูบกับคลองก็ไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องทำท่อขึ้นไปเพื่อที่จะไปสูบเอาน้ำจากต้นน้ำเพื่อให้ได้น้ำสะอาดลงมา
ครับผม ครับผม
นี่ท่อเห็นบอกว่าหลายพันท่อเลยว่างั้น
ก็ผมใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ท่อน
เป็นเงินเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ก็อยู่ที่ประมาณแสน
โอ้โหเป็นแสนเลย
แสนบาท ครับผม
ต้องเตรียมเงินเป็นแสน
ครับ
การทำโรงเรือนครั้งแรกตอนนั้นใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็มันรวมอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นบาทเนี่ยครับ
สองแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
แล้วทีนี้ก็ทำแค่โรงเรือนไม่พอก็จะต้องมีเมล็ดพันธุ์อีก
ครับผม
เมล็ดพันธุ์นี้ตีเฉลี่ยเป็นเม็ดละเท่าไหร่ครับ
ก็เมล็ดพันธุ์ทุกวันนี้ตีเฉลี่ยเม็ดละห้าบาท
เม็ดละห้าบาท
ครับผม
พี่ปลูกทั้งหมดกี่กี่พันต้นครับเนี่ย
ปลูกที่ประมาณ ห้าพัน ต้น
ห้าพันต้นโอ้
ครับ พอลงทุนตรงนั้นเสร็จปุ๊บ ผมก็ต้องไปซื้อปุ๋ย
ครับ
คือมันจะเป็นปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยตัวเนี้ยก็คือมันจะเป็นปุ๋ย A แล้วก็ B มีการไปละลายน้ำก่อน ละลายน้ำเสร็จปุ๊บเราค่อยเอาน้ำมาเติมใส่แท้งอีกทีแล้วก็ปล่อยลงมาเลี้ยงต้นพริกนะครับ
อ๋อครับก็คือการใส่ปุ๋ยก็เป็นการปล่อยสายเอาว่างั้น
ครับผม
แล้วเห็นบอกว่ามันจะต้องมียาพวก ยาพ่นฆ่าเชื้อไอ้พวกเพลี้ยพวกอะไร
ก็คือมันจะมียานั่นคือผมจะใช้เคมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
กับชีวภาพอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาทิตย์นี้เราใช้พ่นเคมีอาทิตย์ต่อไปเราก็ใช้พ่นชีวภาพเอา
ครับ
ก็คือเปลี่ยนให้ไอ้ศัตรูพืชเนี่ย มันไม่ต้องดื้อยานี่ครับผม
การทำสวนของพี่เองปัญหาที่เจอมีอะไรบ้างครับ
ก็คือเพลี้ยไฟเนี่ยแหละครับศัตรูพืชถ้าเพลี้ยไฟเข้าไปปุ๊บเนี่ย ต้นพริกที่เราปลูกเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวเองแล้วมันจะเป็นไวรัสทันทีพอเป็นไวรัสปุ๊บเนี่ยพริกเนี่ย มันจะไม่โตและมันจะหงิกงอ มันไม่เข้ารูป แล้วก็สภาพก็ไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยครับผมก็
พี่แก้ไขปัญหายังไง
ก็คือถ้า มันเกิดเป็นเพลี้ยไฟปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องถอนทิ้ง
ถอนทิ้งเลย
ขาดทุนเลยครับ
ไอ้ที่ลงทุนมาตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ห้าบาทนั่นคือถอนทิ้งเลย
ถอนทิ้งเลย
อืมเห็นได้ข่าวว่าทำมารอบห้าปีเนี่ยมันเคยมีช่วงหนึ่งที่ทำให้เพลี้ยไฟลงแล้วต้องถอนเกือบหมดสวนเลย
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือ เหตุการณ์เนี้ยก็คือปีที่แล้วก็ช่วงนั้นเราก็ ทำหลายอย่างเราก็ไม่ทันมาดูแลดีก็เลยเกิดเพลี้ยไฟเข้า เพราะเราพ่นยาไปเราปลูกได้อยู่ที่ประมาณสองเดือนแล้วเราพ่นยาเข้าไป มันก็ไม่อยู่ละ
ครับ
มันเริ่มเปลี่ยนกระแสตัวเองเป็นไวรัสขึ้น พอเป็นไวรัสปุ๊บเนี่ย เราบอกว่าถ้าเป็นไวรัสเนี่ยมันแก้ไม่ได้แล้วต้องถอนทิ้งอย่างเดียว
ห้าพันต้นเลย
ก็ถอนไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วล่ะครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครับผม
โอ้โห สูญเงินประมาณเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ก็ คิดว่าสูญเงินไปประมาณแสนกว่าๆเนี่ย
แสนกว่าๆเลย
ครับผม
โอ้แล้วแล้วท้อไหมตอนนั้นถามหน่อย
ก็ตอนนั้นก็ท้อเหมือนกันครับเพราะว่าเราลงทุนไปหมดแล้วสองแสนเนี่ย เราลงทุนซื้อนู่นซื้อนี่เสร็จปุ๊บเราถอนไปครึ่งหนึ่งทุกอย่างเราก็ สูญเปล่าเพราะเราเอาที่ไหนมาไม่ได้ละ
ครับอืมพอเพลี้ยไฟมันลงมันก็ทำให้เรานั้นต้องรู้สึกว่าเราต้องถอนทิ้งหมดเลย
ครับผม
เห็นได้ข่าวว่าปลูกครั้งหนึ่งสัปดาห์หนึ่งจะได้ประมาณ แปดหมื่นบาท
ครับผมก็
คร่าวๆ
คร่าวๆก็คือเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น เจ็ดถึงแปดหมื่นว่างั้น
ครับผม
แต่พอเพลี้ยไฟลงก็ขาดทุนไปแสนห้า
ครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็คือเศรษฐกิจมันไปแบบนี้ทุกคนมันก็ยอมรับตัวเองเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเรา ผิดพลาดเราก็ต้องยอมรับให้ได้
แล้วเงินเก็บที่มีแล้วครับตอนนั้น
ก็เงินเก็บที่มีก็ลงทุนไปหมดแล้วทีนี้เราก็ถอนทิ้งหมดเราไม่รู้จะหาเงินตรงไหน เราก็เลยตัดสินใจไปเข้าหาพี่ศรีสวัสดิ์เขาพอดีวันนั้นญาติผมเนี่ยเขา เข้าไปก่อนแล้วเขาบอกว่า เอ๊ะพี่ศรีสวัสดิ์นี่เขาดีนะสามเดือนเขาให้เราจ่ายครั้งหนึ่ง
ความหมายก็คือข้อดีมันอยู่ที่เกษตรกรเอง
ครับผม
พอไม่มีเงินรายเดือนไปจ่ายเราก็เลือกที่จะเป็นสามเดือน
ครับผม
พี่มันเป็นข้อดีไหมสำหรับพี่
ก็ถือว่าดีดีมากๆเลยครับผม
มันช่วยให้เราได้หมุนเงินทันด้วยเนาะ
ครับผมสามเดือนนั่นก็คือถ้าผักเมืองหนาวเนี่ยมันเก้าสิบวันมันก็ออกละ
ครับ แล้วแต่ถ้าเป็นรายเดือนเหมือนพวกไฟแนนซ์อื่นนะ
เกษตรกรเนี่ยเขาจะไม่มีรายเดือนเนาะเพราะว่าเขาหาเช้ากินค่ำเขาปลูกพืชลงไปแล้วเขาก็รอผลผลิตของเขาออกมา ระยะเวลาก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าวันถึงจะได้เก็บผลผลิต แล้วจากที่ ไฟแนนซ์อื่นเนี่ยเขาเก็บไปหนึ่งเดือนเนี่ยผลผลิตเรายังไม่มีเลยแล้วเราจะเอาที่ไหนไปจ่ายเขาแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นก็ศรีสวัสดิ์สามเดือนเออตรงนี้มันน่าสนใจดีกว่า
ครับ ตอนนั้นพี่เอารถอะไรไปเข้าแล้วได้เงินมาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นผมเข้าครั้งแรกก็ผมเอารถ ปิกอัพผมไปเข้าก็คือได้เงินมาอยู่ที่หนึ่งแสนบาท
ก็หลังจากที่ได้เงินมาก็มาหมุนมาทำมาฟื้นสวนใช่ไหม
ครับผมก็มาฟื้นสวนซื้อ เมล็ดพันธุ์ซื้อปุ๋ยต่อแล้วก็มาปลูก รอบนี้ก็โชคดีหน่อยที่เพลี้ยไฟไม่ลง ก็เลยเกิดเป็นแบบนี้แหละครับ
ครับปัจจุบันนี้ก็ได้ข่าวว่าดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วครับ
หลังจากที่ได้เงินมาหมุนเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณพี่ศรีสวัสดิ์มากครับที่ว่าเอ่อผมเคยล้มมาครั้งหนึ่งก็มีพี่เขาเนี่ยมาช่วยผมจนวันเนี้ยผมฟื้นมาได้ ก็คือผมฟื้นมาแล้วผมก็มาลงทุนต่อก็เลยเกิดเป็นแบบนี้สุดท้ายก็ขอขอบคุณพี่เขามากขอบคุณมากครับ